もので、よろしくお願いします。はい。
はい、わざわざありがとうございます。
すみません。
ありがとうございます。
よろしくお願いします。ありがとうございます。
ありがとうございます。
お先に失礼しました。じゃあ、
はい、
お願いします。
どうも、
はい。
ありがとうございます。เกี๊ยวซ่าลองชิมดิลูก
どうも。
อันนี้เกี๊ยวซ่า จะอร่อยไหมนั่นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้ม แหม อาจารย์ลองลูก เนี่ยอาจารย์ใบเล็กลองชิมดิ จะอร่อยไหม เนี่ย อาติ๋มซื้อมาลองทำให้ชิมดู โอเค
美味しいです。
よかった。初めてですかเกี๊ยวซ่า
はい。
初めてโอ้เพิ่งเคยกินครั้งแรกค่ะ เกี๊ยวซ่าอร่อย อันนี้ก็ต้มมาม่าให้เขากินง่ายๆ ไปก่อน เนี่ยน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่า
うん。思い出して焼き。ストレートで昨日、この方の人で、うちのとガニコとか。
นี่ก็จะเป็นเซตอาหารเช้าของพ่อใหญ่นะคะ ก็จะมีมะเขือกับไอ้พีมังนะคะ พริกหยวก แล้วก็ปลาย่าง ก็ซุปก็จะมีทุกวันนะคะ ปลาย่างกับซุปก็มีอยู่เท่านี้นะคะ สลับกันไปอาหารเช้าอะค่ะ เริ่มจะหนาวแล้วแต่ก็ให้ได้เก็บ ให้ได้กินค่ะ ดกเหมือนกันนะเนี่ย ดกว่าตอนที่จะเข้าฤดูหนาว นี่ค่ะ ก็ได้เยอะอยู่ค่ะ ได้พอได้แกง อันนี้อีก อันนี้ก็ยังไม่ตัด ดอกถั่วพูก็ออกเยอะ นี่ค่ะ ดอกถั่วพู บวบ อันนี้บวบนี้น้องแนนให้มานะคะ ต้นนี้ให้มาต้นหนึ่ง นึกว่าจะไม่ได้กิน เพราะว่าเห็นหนาวแล้วไง ติ๋มก็คิดว่าไม่คงจะไม่ออกแล้ว แต่ก็ ยังพอได้เก็บได้อยู่หลายลูกอยู่ค่ะ นะคะ สดๆน้าแนนเอามาให้ ทำงานดีๆนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงนะจ๊ะ รู้ไหม นี่ดึงแบบติ๋มนี่ เดี๋ยวจะดึงเสร็จแล้วเราก็ล้างแล้วก็เดี๋ยวไปต้ม สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๋มกับน้องไนท์จะทดลองไป ไปรษณีย์กันนะคะ เพราะว่าพ่อใหญ่ไม่อยู่แล้วก็เดี๋ยวต้องลองทำกันเองค่ะ น้องไนท์เขาจะต้องไปเปลี่ยนไอ้ตัวปั๊มอะค่ะ ปกติเขาจะใช้แบบเป็น นี่นะคะ คนญี่ปุ่นเขาจะใช้ตัวปั๊มนี่นะคะเขาไม่ได้เซ็นลายเซ็นเหมือนบ้านเราเขาจะใช้ไอ้ตัวนี้ค่ะ ตัวปั๊มอะไรอะเป็นชื่อเราอะค่ะ เป็นนามสกุลนะคะ เส้นทางของไอ้ เมืองที่ติ๋มอยู่เนี่ยค่ะโยเนซาวะเผื่อว่าเขามีกีฬามีซ้อมมีอะไรอย่างเงี้ย เวลาพ่อใหญ่ไม่อยู่ ข้างในก็จะได้ปั่นจักรยานไปเองอะค่ะ จะได้ปั่นจักรยานไปกับเพื่อนๆ แล้วก็จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง แต่ให้เขาเรียนรู้เส้นทางด้วย แล้วก็ให้เขาฝึกไปไปรษณีย์ด้วย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ติ๋มต้อง ไป ไปรษณีย์เองด้วยค่ะ ลองฝึกไว้ เดี๋ยวก็เป็นเองอะ ยังไงก็เดี๋ยวตามติ๋มไปกันนะคะ ตามไปเที่ยวแล้วก็ถ้าเกิดว่าติ๋มอธิบายหรือเสียงมัน แบบไม่ค่อยนี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าติ๋มไม่มีไมค์ไม่ได้ซื้อไมค์ค่ะ เดี๋ยวให้เก็บได้แบบพอมีเงินก่อน เช็คราคาไมค์ก่อนว่า ถ้าแพงก็ไม่ซื้อแต่ถ้าถูกก็ จะลองซื้อมาใช้ดูอะค่ะ เห็นมี FC บอกว่าเวลาติ๋มพูดหรือน้องไนท์พูดอะเสียงเบาไปอะค่ะ ก็เดี๋ยวรออีกสักพักนึงก่อนนะคะ ให้ติ๋มพอได้มี เก็บได้ก่อนแล้วค่อยซื้อไมค์นะคะ ตอนนี้ก็ฟังแบบเสียงจากโทรศัพท์ไปก่อนค่ะ เพราะว่าติ๋มมีโทรศัพท์เครื่องเดียว แล้วก็ใช้ทั้งตัดต่อแล้วก็ทั้งอัดคลิป ทั้งอะไรทุกอย่างในเครื่องเดียวนะคะ ยังไงก็ ติ๋ม ก็ทนฟังนิดนึงนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ไปด้วยกันนะคะ น้องนายไปเรียบร้อยยัง เดี๋ยวเราต้องไปอีกไปรษณีย์แล้วก็ไปขับรถไอ้นั่นอีก ไปดูเส้นทางอีกลูก ได้ไปกัน ข้างหน้านี่ก็จะถึงไปรษณีย์แล้วนะคะ แต่เดี๋ยวติ๋มจะเข้าไปข้างในอาจจะไม่ได้เห็น วิธีการทำเอกสารหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เพราะอาจจะเป็นแบบ การส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย ติ๋มอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูนะคะ ถึงไปรษณีย์ละ เดี๋ยวจอดจักรยาน ส่วนอันนี้เป็นตู้ส่งจดหมายนะคะ ติ๋มก็ไม่รู้เพราะว่าติ๋มไม่เคยส่งนะคะ ให้รายละเอียดไม่ได้ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะคะ ไปข้างใน เวลานั่งนะคะ ก็จะให้ทิ้งระยะห่างกันด้วยนะคะ ที่ไปรษณีย์ ก็ไม่ให้นั่งชิดกันนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็ด แล้วก็มี ตุ๊กตาหมาน่ารักด้วยนะคะ อันนี้เขามาทำเองนะคะ ป้าติ๋มก็จะนั่งดู เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโค้ง กระชับน่ารักนะเนี่ย คิคุคิคุ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นห้างแล้วก็เป็นแยกไฟแดง อันนี้ก็ไปรษณีย์ก็ไม่ไกลจากบ้านติ๋มข้างหน้านี่ก็จะเป็นรถฉุกเฉินพยาบาล ติดยืนติดไฟแดง ปั่นจักรยานมาคนละคันนะคะ วันนี้พาน้องไนท์ทัวร์รอบเส้นทาง เป็นไฟเขียวแล้วก็ไปได้นะลูก ถ้าเป็นไฟแดงเราต้องหยุด แล้วเราต้องมองรถด้วยนะ เนี่ย ข้างหน้าซ้ายมือจะเป็น โรงเรียนประถมเด็กอีกโรงเรียนหนึ่งนะคะ แต่คนละเขตคนละพื้นที่ นะคะป.1 ถึงป.6 นะคะ โรงเรียนเนี้ย เด็กประถม โรงเรียนไม่ใหญ่นะคะ เพราะว่าของติ๋มอยู่เป็นอำเภอเล็กๆ อำเภอไม่ใหญ่อะค่ะ นะคะ เด็กประถมป.1 ถึงป.6 ไปลูกมา อันนี้ก็จะเป็นถนนใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้างไดโซ ห้างร้านขายยา ห้างโยกนะคะ ขวามือข้างหน้าก็จะเป็น ศูนย์โทรศัพท์ AU ที่ติ๋มใช้บริการอยู่นะคะ เหมือน DTAC เหมือนอะไรทรูบ้านเราเนี่ยค่ะ เนี่ย ศูนย์ AU ที่ติ๋มใช้อยู่ อันนี้ก็จะเป็นห้างที่ติ๋มชอบมานะคะ ซื้ออุปกรณ์การเรียนเครื่องเขียน นี่ก็จะเป็นปั๊มน้ำมัน นี่เขาก็จะปลูกผัก น้องไนท์นี่ร้านแว่นที่ลุงมาซื้อแว่นเนี่ยร้านเนี้ยลูก เนี่ย ลุงมาซื้อแว่นร้านเนี้ย ห้างนี้ก็ห้างยามายะ ขายเหล้าขายเบียร์ลูก เนี่ยน้องไนท์ขายเหล้าขายเบียร์แล้วก็จะมีน้ำปลาเครื่องปรุงไทยด้วยนะ เนี่ยยามายะเนี่ยจำไว้นะเวลาป้าติ๋มให้มาซื้อของนะลูก เนี่ย แล้วก็ห้างนี้ มูซาชิห้างนี้ที่ป้าติ๋มที่มาปั่นจักรยานให้น้องไนท์จำได้ไหมที่เรามาออกรถจักรยาน <laughs> ที่เรามาออกรถจักรยานป้ายแดงกันนะลูกห้างเนี้ย ซ้ายมือนี้เป็นอำเภอนะคะ เป็นอำเภอของโยเนซาวะเมืองโยเนซาวะนะคะ แล้วก็ขวามือนู้นไงน้องไนท์ที่เป็นเนี่ยเห็นไหม
สีดำอะนะ
นู่นดำๆอ่ะอันนั้นแหละเป็นโรงยิม
อ๋อ
แต่ว่าป้าติ๋มไม่รู้เพราะเขาทำไอ้นี่ทำถนนไงป้าติ๋มไม่รู้ว่าเราต้องเข้าทางไหนน้องไนท์ดูดิ
ไม่รู้
นำทางสิ
ด้านหลังเรานี่ไง
จริงเหรอ อ๋อ แหมฉลาดอ๋อ ใช่ด้านหลัง <laughs> ย้อนค่ะ อาริงาโตะ ถึงแล้ว เขาก็จะให้เราจอดจักรยานเพราะติ๋มจะได้ไม่พ่อใหญ่จะได้ไม่ต้องมาส่งไงคะให้น้องไนท์ปั่นจักรยานมาเอง อ่ะเดี๋ยวจอดของป้าติ๋มด้วยนะ จอดของป้าติ๋มด้วยลูก เฮ้ยเหนื่อยเลย อันนี้แหละ อ่ะลูก จอดให้ป้าติ๋มด้วย นะไปกลับนี่น้องไนท์เป็นคนนำนะ ป้าติ๋มจะเป็นคนตามนะแล้วดูว่าป้าติ๋มจะดูว่าน้องไนท์ไปถูกไหมกลับถูกไหม ขากลับ เขาก็จะให้เขาคนนำทางนะคะ ติ๋มก็จะเป็นคนตาม นะ เด็กๆเด็กๆวัยรุ่นที่เมืองติ๋มนะคะ เด็กๆนักเรียนน่ะถ้าเป็นวันหยุดเขาก็จะปั่นจักรยาน มา นั่งเล่น ที่อีออนนะคะข้างบนอีออนเขาก็จะมี เกมมีที่ถ่ายรูปอะไรของเด็กๆอะค่ะ เดี๋ยวติ๋มจะพาน้องไนท์ ขึ้นไปดูนะคะ อันนี้คือให้เขามา ดูเส้นทางก่อน ให้เขานำทาง ซ้ายมือก็เป็นโรงหนังอันนี้เป็นขากลับเหมือนเดิมนะคะ ขวามือก็เป็นร้านกาแฟสตาร์บัค ให้เขานำทางขากลับป้าติ๋ม ขาไปป้าติ๋มเป็นคนนำทางและขากลับ เขาเป็นคนนำทาง ร้านขวามือนี่ก็จะเป็นศูนย์โทรศัพท์นะคะซอฟต์แบงค์ อันนี้ก็จะเป็นร้านซูชิ อันนี้ก็ติดไฟแดงนะคะ ต้องรอสัญญาณไฟ ถึงจะเป็นจักรยานนะคะพอนี่เราก็ต้องรอสัญญาณไฟด้วยนะคะ อันนี้เป็นขากลับให้ชมทุ่งนาอีก ให้ชมทุ่งนา สวยนะคะ ปกติถ้าไม่มีอะไรที่มันแบบไอ้นี่คนที่มาจากเมืองอื่นทัวร์อื่นเขาก็จะมีมาเยอะนะคะ นี่จักรยานนี่เขาก็ทิ้งนะคะจักรยานนี่ทิ้งแต่เราก็เก็บไม่ได้ มีคนโบกมือด้วย ตอนนี้ข้างในเนี่ยก็จะเป็น ร้านขายของฝากนะคะ ร้านขายของฝากมีเยอะมีเนื้อวัวมีไวน์มีอะไรเยอะแยะเลยค่ะ ร้านขายของฝากเมืองโยเนซาวะนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นร้านไอศครีม กล่องกระดาษข้างหน้านี้นะคะ เขาทิ้ง ถ้าเป็นที่บ้านเราก็โอ้โห ชั่งกิโลขายได้เงินดีเลยนะเนี่ย นะคะ ชั่งกิโลขายได้เงินดีเลย นี่นะคะ เขาก็จะมีรถมาขนทั้งหนังสือทั้งกระป๋องพวกนี้นะคะ เขาก็จะมีขนอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะถึงบ้านแล้วนะคะ วันนั้นก็มีคนมาดูบ้านมือสอง จะถึงบ้านแล้ว ยังไงติ๋มก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้กับช่องสาวอุบลแม่บ้านญี่ปุ่นด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดียังลูก สวัสดีครับ
นี่ค่ะ